เจ้าหน้าที่ไทยยังเร่งจับ ขอทานชาวเขมร อยู่เรื่อยนะครับทุกคน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณหกโมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ เจ้าหน้าที่ไทยยังเร่ง เร่งกวาดล้างแรงงานต่างด้าว อ่า ชาวเขมรไม่ได้มาทำงานนะครับ มานั่งขอทานในประเทศไทยครับทุกคน ตามฟุตบาท ตามสะพานลอย อ่า ตามสถานีรถไฟ ตามสถานีรถบัสนะครับ อยู่ในประเทศไทยมีไปทั่วนะครับทุกคน อย่างล่าสุดนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนะครับทุกคน เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกคน
ขออนุญาตครับมาจากไหน
พัฒนาการค่ะ
พัฒนาการ ใช้ลูกไหมเนี่ย
ลูกค่ะ
มีบัตรมีอะไรไหม ใช่คนไทยไหมเนี่ย ไม่ใช่คนไทยมาจากไหน ฮะ
มาคนคนเขมรค่ะ
คนเขมร มาเยอะไหมที่นี่
เพิ่งมาได้สองสามวัน แค่นี้ตาม
ใครพามา
มาเองแล้วพี่มาตามเรื่องลูกเขาตาม เรื่องลูก
ใช่ลูกตัวเองไหมเนี่ย
ใช่ลูกค่ะ
ให้ผมให้ผมแจ้งไหมแจ้งเขตไหม ให้ผมจับแจ้งเขตไหม ขอขออนุญาตนะครับที่นี่ประเทศไทยนะไม่ใช่เขมรนะครับ ไม่ไม่อยู่ได้ไหมกลับบ้านตัวเองได้ไหม
สืบไปสืบมานะครับ ไม่ใช่คนไทยครับทุกคนเป็นชาวกัมพูชา พาเด็กๆมาสองสามคน ไม่รู้ว่าเป็นลูกเขาเองหรือว่าเป็นเด็กที่ไปจับมานะครับ อ่า ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเดินตามนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ อ่า เรื่องเขมรขอทานในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับทุกคน ไม่เคยหมดสักทีนะฮะ อ่า ในประเทศไทยมันเข้าออกง่าย อ่า อันนี้เข้ามาแบบน่าจะผิดกฎหมายนะครับทุกคนไม่มีบัตรนะครับ แล้วก็มาทำอาชีพที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย เสียภาพลักษณ์นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับที่ไปเที่ยวไทยนะครับ หลายๆคนนักท่องเที่ยวบางทีก็คิดว่าเป็นคนไทย ก็เห็นอุ้มลูกน่าสงสาร ก็ช่วยไปนะครับอ่า ห้าสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ แล้ววันหนึ่งล่ะครับวันหนึ่งได้ไม่น้อยนะอ่า แรงงานต่างด้าวนะครับแล้วก็แก๊งขอทานเนี่ย ชาวเขมรนะ ทุกคนคิดดูนะว่าไปสะพานลอยสังเกตไหม แถวสมุทรปราการแถวบางพลี ย่านกรุงเทพฝั่งธนนะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะว่า เราจะเจอคนขอทานเยอะมาก แต่ในนั้นนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นชาวกัมพูชา ไม่ใช่คนไทยนะครับทุกคน นี่ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นี่เร่งนะครับผู้ว่ากรุงเทพก็เร่งนะครับ สั่งเทศกิจนะครับไล่จับ ในประเทศไทยเนี่ยมีมีปัญหาหลายอย่างครับทุกคน ไหนจะจับแรงงานต่างด้าว แย่งอาชีพคนไทยไหนจะจับอ่า ขอทานนะครับที่ไม่ใช่คนไทยนะครับทุกคนอันนี้คือภาพลักษณ์หนึ่ง ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ สวัสดีพี่น้องครับทักทายที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับ อ่า พูดถึงว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาผิดกฎหมายเนี่ยนะครับทุกคน มันเข้ามาแบบพาสปอร์ตเนาะแบบท่องเที่ยวมันง่ายนะครับทุกคน มันง่ายแต่ว่าแก๊งขอทานเนี่ย เขาทำพาสปอร์ตมาหรือว่าเขาเดินเท้ามา หรือว่าเดินอ่าข้าม อ่าเดินข้ามด่านมานะครับอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า เห็นเจ้าหน้าที่ไทยจับขึ้นรถทุกวันในพัทยาตอนนี้เยอะมากนะครับ เมืองพัทยาแก๊งขอทานชาวเขมร หน้าเซเว่นก็มีหน้าห้างก็มีหน้าเซ็นทรัลก็มีนะครับ โดยเฉพาะในเมืองพัทยาครับ Walking Street นะครับ อ่าวิ่งตามนักท่องเที่ยวก็มีนะครับโอ้นี่คือภาพลักษณ์นะครับทุกคน อ่าเมืองไทยจะต้องแก้ บรรดาแก๊งขอทานนะครับ ในเขมรถามว่ามันมีขอทานไหมมันมีนะทุกคนเห็นไหมเวลาที่ นะครับเวลาไปเที่ยวกัมพูชานะครับนครวัดหรือกรุงพนมเปญก็แล้วแต่ ผมเคยดูหลายคลิปนะครับยูทูบเบอร์ไทย ยูทูบเบอร์ไทยเนี่ยเขา เขาไปเที่ยวกรุงพนมเปญเขาถ่ายมา เด็กๆชาวเขมรเนี่ยขอเงินตลอดนะครับ อ่าให้น้ำไม่เอาให้ขนมไม่เอาจะเอาเงินอย่างเดียวนะครับ อ่านี่คือหนึ่งอาชีพนะครับ อ่าแต่ว่าน่าน่าจะไปขอที่กัมพูชานะครับอ่าถ้ามาขอที่เมืองไทยมันก็ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย แล้วสะพานลอยใหม่ๆนะครับ ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลนะครับสะพานลอยใหม่ๆที่กำลังสร้าง มันก็จะมีขยะมันก็จะมีน้ำมันจะมีฉี่นะครับ ขอทานชาวกัมพูชายึดนะครับ ยึดเป็นที่นอนสบายนะครับ ถ้าไม่มีเจ้าเจ้าหน้าที่ไปดูแลนะครับเขายิ่งยึดนานนะครับเอาเสื่อมาปู นะครับเอาน้ำเอาเข้าไปนั่งกินอยู่บนอยู่บนสะพานลอยนุ่นนะครับ หลายที่นะที่เมืองไทยนะครับ แต่มันก็แก้ยาก อ่าทุกวันนี้มันดีหน่อยคือในกรุงเทพเนี่ย อ่าเทศกิจนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าเพจแบงคอกนะครับเขาถ่าย อ่าเขาก็จะไล่ขอทานเขมรนะครับอ่าตาม อ่าฟุตบาท อ่าตามห้างสรรพสินค้าตามสะพานลอยเขาไล่เลยนะ เขาจับจับจับแล้วก็มาอีกนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า เช่าบ้านอยู่เป็นกลุ่ม หรือเปล่านะครับ บางทีก็เด็กที่พามาด้วยเนี่ยไม่ไม่ใช่ชาวเขมรนะ เป็นเด็กเป็นคนไทยก็มีนะครับอ่า โดยเฉลี่ยนะครับทุกคน โดยเฉลี่ยเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทานในกำในเมืองไทยมีแต่เขมร ลาวไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็น อ่าเมียนมาก็ไม่ค่อยเห็นไทยก็ไม่ค่อยเห็น แต่เขมรนี่เห็นตลอดจับตลอดนะครับ ก็ไม่หมดนะฮะทุกคน มาหลายช่องทางเหลือเกินนะฮะ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนทักทายกันเข้ามามีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับ อ่าขอทานชาวเขมร ตอนนี้ก็ยิ่งจับก็ยิ่งเพิ่มขึ้น อ่าแถวสีลมเนี่ยนะครับ จับทุกวันนะฮะ แถวสีลมแถวนานา อ่าพัทยาภูเก็ตนะครับ สะพานลอยเนี่ยนะครับ จะให้ยามไปเฝ้า มันก็เกินไปเนาะทุกคน ให้เจ้าหน้าที่ไปยืนเฝ้าอยู่ตลอดก็มันมันก็เกินไปนะครับ อ่า อย่างน้อยนะครับ สะพานที่เขาทำความสะอาดเสร็จเขาล้างเสร็จนะครับ แทนที่เออจะปล่อยให้คนเขาเดินไปเดินมาได้สะดวกสบาย อันนี้เดินขึ้นไปปุ๊บเจอขอทานปั๊บปั๊บนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะฮะ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ